เห็ดฮังไก่ครับ อ๋อสีสวยเด้ฮังไก่ สีแชมพูด้วย สีเขียวด้วยนะ นี่นี่ เห็ดฮังไก่ทั้งหมดยี่สิบรังครับ เพิ่งเห็ดเมื่อวาน เออมันขึ้นมาไข่ใส่แล้ว ยี่สิบรัง นี่ไข่ใส่แล้ว แต่ว่า ไอไอตรงเนี้ย ไอตรงนี้มีจักรังวะมีสิบเอ็ดรังเพราะว่าอีกรังหนึ่งมันอยู่ คอกอยู่ฝั่งตรงข้ามครับมันอยู่ฝั่งตรงข้าม รังไก่ไข่เนี่ยสีโคตรสวยเลย <laughs> สีโคตรสวยเลย นี่อีกสองรัง ไก่กำลังไข่ครับมันกำลังกำลังถึงฤดูผสมพันธุ์มันกำลังพากันงัดทางงัดกันอยู่ <laughs> มันฮ้องก้อยก้อยอยู่มันสิหาหม่องไข่ ก็เลยได้ซื้อ ทุกอย่างยี่สิบบาทคือเก่านั่นล่ะนะครับเอามาเฮ็ดฮังไก่ น่าสิประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จหยังวะติไก่มาไข่ใส่หั่นล่ะมันมันไข่ใส่อยู่แล้วล่ะพูดถึงว่า